มาแล้วค่ะ ตามคำเรียกร้องของพี่พี่ FC ที่ตั้งตารอคอยสติกเกอร์ไลน์เซตใหม่ พบกับโรซี่และคุณหมอแทน ในเวอร์ชันสติกเกอร์ไลน์สุดฮา Doctor Tany and the Rosie 1เริ่มวางจำหน่ายแล้วในไลน์สติกเกอร์ช็อปวันเกิดโรซี่เองค่ะ เข้ามาดาวน์โหลดกันเยอะๆ เป็นของขวัญให้โรซี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด 2 ขวบของโรซี่นะครับ ก็เลยอยากจะพาเขามาแนะนำกับเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เราก็ได้มีการผลิตสติกเกอร์ของโรซี่อีกเวอร์ชันหนึ่งขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ลองไปดูกันนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับทาง LINE นะครับ โอเคโรซี่เนี่ยก็เป็นหมาพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel นะครับ เกิดวันที่ 2 กรกฎาคมนะฮะปี 2000 นะครับ ก็ได้เขามาตอนช่วงที่โควิดมันระบาดเยอะๆนี่แหละครับ ใช่ไหมโรซี่ เขาก็ เป็น หมาพันธุ์ที่ขี้เล่นนะครับ แล้วก็เข้ากับคนได้ทั่วเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนี่ เขาจะชอบมาอยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไกลเนี่ยเขาก็จะเบื่อนะครับเนี่ย นะครับ ปกติเวลาหมาตัวเนี้ยเวลามีคนมาบ้านนะครับเขาก็จะเข้าไปเล่นด้วยนะครับ เจอเด็กคนโรซี่เนี่ยเขาจะชอบเด็กมากเลย ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวสวนสาธารณะแล้วเจอเด็กนะเขาจะเข้าไปเล่นด้วยนะเจอผู้ใหญ่ก็เข้าไปเล่นด้วยเหมือนกัน เจอหมาตัวอื่นก็เข้าไปเล่นด้วยนะครับ คือเขาจะเข้ากับคนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ง่ายมากเลยนะครับ จะไม่เหมาะเป็นหมาเฝ้าบ้านนะครับ อันนี้ก็คงจะเชิญชวนโจรเข้าบ้านซะมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญอาจจะไปเล่นกับโจรด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ไม่เหมาะนะฮะ สำหรับคนที่จะหาพันธุ์นี้มาเล่นมาเลี้ยงนะครับ ก็อาจจะต้องรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขานะครับ คือ พันธุ์นี้ Cavalier King Charles Spaniel นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะฮะ อย่างสีที่โรซี่เป็นอยู่เนี่ยคือเป็นสี Tricolor นะครับ มี 3 สีมีสีดำนะ สีขาวแล้วก็สีออกน้ำตาลน้ำตาลตรงคิ้วเขานะครับ แล้วก็มีบริเวณอื่นๆที่เห็นบ้างนะครับ ส่วนสีอื่นที่มีก็จะมีสีดำกับสีน้ำตาล โดยที่มีสีขาวน้อยมากๆนะครับ อันนั้นก็จะเป็น2สีนะฮะ อีกสีหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำตาลกับขาวนะครับ น้ำตาลกับขาวเนี่ยจะเรียกว่า Blenheim นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีน้ำตาลแบบเยอะมากๆ แล้วมีสีขาวแค่นิดเดียวอาจจะมีเฉพาะตรงจมูกเขาหรือตรงหว่างคิ้วเขาเนี่ยพันธุ์นั้นจะเรียกว่า ruby นะครับ สีมันจะออกแดงๆนะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ พันธุ์นี้ ก็จริงๆอายุเขาน่าจะอยู่ประมาณสักเกือบ 10 ปีอ่ะ10 ปีบวกลบแถวๆนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ หนักสุดก็น่าประมาณ 8-9 โลอย่างมากนะครับ แต่โรซี่เนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 7-8 โลแล้วนะเขาก็ตัวโตเต็มที่แล้ว ยาวก็สักประมาณฟุตหนึ่งฟุตนิดๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เล็กที่สุดในคอกนะครับ ตอนไปเอามาเนี่ย ตัวเขาเล็กกว่าพี่น้องเขาหมดเลย แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่เป็นหมาที่แบบ ลุยขาลุย ตัวอื่นมาแกล้งนี่ ไม่มีปัญหานะครับ แกล้งกลับทั้งๆที่ตัวเล็กกว่านะฮะ เราก็เลยไอตัวนี้มันเจ๋งดีแฮะ ใช่ไหม หืม หืม นี่แหละนะครับ แล้วหมาเนี่ยปกติจะเห็นที่เขาชอบเลียใช่ไหมฮะผมก็เลยสงสัยเลียทำไมนะหมามันเลียเนี่ยมันได้หลายๆอย่าง อย่างแรกเขารู้สึกว่าชอบเรานะครับ ก็รู้สึกผิวหนังเรามันอร่อยหรืออย่างเงี้ยเขาก็จะมาเลียนะครับ บางครั้งแรงการเลียของเขาเนี่ยก็เป็นการทักทายนะครับ การพูดคุยนะ เพราะว่าหมาเขาพูดกับเราไม่ได้เขาก็จะเลียนะฮะ บางครั้งถ้าเราไปข้างนอกมานะฮะเขาเลียเราครั้งเดียวเนี่ยเขาอาจจะรู้เลยว่าเอ๊ะเราไปเจอหมาตัวอื่นมาหรือเปล่า เราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะฮะที่นั่นเป็นยังไง คือเหมือนกับแบบเหมือนว่าดูว่าไทม์ไลน์ของเราไปไหนมาบ้างนะใช่ไหมโรซี่เนี่ยก็เลียใหญ่เลยนะ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวข้องกับสุขภาพของหมาพันธุ์นี้นะมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าเราต้องเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีๆนะฮะเพราะว่ามีโรคทางด้านพันธุกรรมบางอย่างนะเช่นลิ้นหัวใจรั่วนะครับ mitral valve disease นะครับเหมือนคนเลยนะครับ คนก็มีหมาก็มีโรคนี้ได้นะครับ บางคน ก็ ต้องดูให้ดีๆนะฮะ พันธุ์นี้เนี่ยก็จะมีอย่างอื่นอีกก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยหูยาวๆใช่ไหมฮะหูยาวเนี่ยมันจะ อย่างที่หูเขาอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะหูยาวๆแบบเนี้ยนะมันจะ เวลาเขากินน้ำอ่ะหูมันจะไปจุ่มน้ำแล้วก็เราต้องคอยทำความสะอาดไม่งั้นจะเป็นสังกะตังแล้วบางตัวเนี่ยก็เป็นติดเชื้อ ในหูได้นะครับ เราก็ต้องคอยทำความสะอาดเช็ดข้างในเขานะครับ แล้วถ้าเขาขนยาวๆเขาจะเป็นสังกะตังได้ค่อนข้างที่จะง่ายอันเนี้ยนะ หมาบางตัวก็จะมีเรื่องของตาแห้ง เหมือนคนเลยนะครับ คนเราก็จะมีโรคโรคหนึ่งนะชื่อว่า conjunctivitis sicca นะครับ conjunctivitis ก็คือเป็น conjunctiva เป็นเยื่อหุ้มตานะครับ itis คืออักเสบsicca แปลว่าแห้งนะครับ คือเยื่อบุตาอักเสบจากการแห้ง ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นโรคของภูมิต่อต้านตัวเองนะ หมาพวกนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ตาแห้งนะ บางตัวก็จะมีน้ำตาเยอะอย่างโรซี่มันก็เริ่มมีแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันเป็นหรือเปล่านะครับ โรคของกระดูกสะโพกกระดูกเข่าอย่างเงี้ยนะเวลาอายุเยอะๆเนี่ยหมาตัวแบบเนี้ยบางตัวก็สะโพกเสื่อมได้ บางครั้งเราจะได้ประวัติจากถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาไม่มีปัญหาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะโอเคสบายใจหน่อยเพราะว่าพวกเนี้ยเวลามันมีปัญหามาทีนี้จะรักษาลำบากนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็อาจจะมีโรคเกล็ดเลือดต่ำนะเกล็ดเลือดต่ำเหมือนคนเลย เรียกว่าเป็น idiopathic thrombocytopenia นะครับ idiopathic คือเราไม่รู้สาเหตุว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ thrombocyte ก็เป็นเกล็ดเลือด penia แปลว่าน้อยนะครับ ก็ เกิดเกล็ดเลือดต่ำโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ อันนี้เราก็ต้องดูสายพันธุ์เขาเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำบางทีมันมีเลือดออกง่ายอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูสายพันธุ์ว่าเอ๊ะพ่อแม่เขาเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ หมาพวกเนี้ย มันบาง ประมาณสัก 30% เลยมั้งมันจะมีลักษณะของ เกล็ดเลือดที่ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าเป็น ผมจำไม่ได้ว่ามันมีชื่อเรียกอะฮะแต่ว่าเกล็ดเลือดที่ใหญ่เนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับในหมาพันธุ์นี้ซึ่งก็ดีไปหน่อยมันไม่ได้ทำให้เลือดออกนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องรู้คือโรคทางระบบประสาทนะฮะ เรื่องพวกนี้ผมถามว่าผมรู้ได้ยังไงคือผมก็ศึกษานะครับเพราะว่าก่อนที่เราอยากจะมีหมาสักตัวหนึ่งเราก็คงจะต้องไปดูว่าเอ๊ะเขามีโรคอะไรที่ปกติเราต้องระวังหรือเปล่านะครับ โรคทางระบบประสาทเนี่ยก็จะมีอันนึงที่เจอบ่อยๆก็คือโรคเรียกว่า Chiari malformation นะครับเหมือนคนเปี้ยเลยคนก็มีอันนี้นะครับ Chiari malformation ก็คือเป็นตัวของตรงก้านสมองมันนะครับมันจะมีการเจริญเติบโตที่มันผิดปกติแล้วก็อาจจะมีการ เขาเรียกว่าเป็น สมองเลื่อนผ่านตรงรูทางไขสันหลังปกติกะโหลกเรากับไขสันหลังมันจะมีรูรูหนึ่งเชื่อมกันอยู่นะครับแล้วไขสันหลังเราจะวิ่งผ่านรูนี้ถ้าเกิดว่ามีการเจริญเติบโตที่มันผิดปกติภายของสมองนะฮะหรือเรียกว่า Chiari malformation เนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวก้านสมองตัวนี้โดนกดจากสมองที่เลื่อนมาแล้วก็จะมีปัญหาเป็นอัมพาตได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องระบบประสาทที่เราเจอคือเป็นอันนึงซึ่งเรียกว่า syringomyelia โรคนี้ในคนก็มีนะครับเป็นโรคทางระบบประสาทก็คือมันเหมือนเป็นในไขสันหลังตรงบริเวณที่ ตรงกลางมันจะเป็นทางเดินน้ำไขสันหลังอันหนึ่งแต่ว่ามันจะเกิดการบวมขึ้นมาตรงบริเวณนั้นนะเหมือนเป็นน้ำมันคั่งนะครับเวลามันบวมคั่งมันก็จะไปกดเส้นประสาทที่อยู่รอบๆทำให้หมาเนี่ยมีการอ่อนแรงได้ในคนก็มีนะครับ งั้นพวกนี้เราต้องดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ แล้วปกติโรซี่เนี่ยคือเขาก็ชอบให้คนมาเล่นกับเขานะถ้าเรามีคนมาเล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามีคนให้ความสนใจเขาก็จะชอบนะฮะหมาพวกนี้ถ้าได้ความสนใจเขาจะดีแล้วก็มันเป็นหมาตัวเล็กก็อยู่บ้านตัวเดียวได้นะครับโรซี่เนี่ยเวลามาถึงปุ๊บเขาก็อยู่บ้านตัวเองทั้งวันนะครับเรากลับมาตอนเย็นค่อยให้อาหารก็ได้นะครับแล้วคนนี้ โรซี่นี่เขาจะอึฉี่เป็นที่นะครับเราจะมีเป็นแพดไว้ให้เขานะครับเราฝึกเขาตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเลยพอมาถึงวันแรกเขาก็ทำได้เลยอันนี้เป็นหมาที่ฉลาดมากนะครับ ก็จะ วางแพดไว้ในห้องน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเขาถึงเวลาเขาอยากจะไปฉี่ไปอึเขาก็จะวิ่งเข้าไปของเขาเองนะครับ กลางวันเราก็ทิ้งน้ำไว้ให้เขาจะกินแล้วก็จะกินข้าวแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเองนอกเหนือจากนั้นก็เนี่ยเล่นขว้างลูกบอลกันอยู่ในบ้านนะก็เป็นสิ่งที่เขาชอบทำเหมือนกันนะฮะ นอกนั้นถ้าสมมุติมีคนเข้ามาในบ้านใหม่ๆอันนี้ไปเลยนะครับไปเล่นด้วยเลยนะฮะหรือเวลาที่ไป พวก ไปหาหมออย่างเงี้ยนะฮะหมาหลายๆตัวเวลาไปหาหมอไปหาสัตวแพทย์ฉีดยาเนี่ยจะกลัวมากใช่ไหมฮะกลัวไม่กล้าไปหาหมอตัวสั่นไอ้นี่ อยากไปครับไปทำไม อยากไปเจอหมออยากไปเล่นกับหมอนะครับเจอคนรู้สึกสนุกนะฉีดยาก็รู้สึกร้องแอ๊กเดียวหรือบางทีไม่ร้องสักนิดเดียวเลยก็ได้นะครับเขาก็ไปเล่นกับเขาไปทั่วนะเล่นกับตั้งแต่ เจ้าหน้าที่ตั้งแต่หมาตัวอื่นที่เข้าไปในร้านนะครับแล้วก็เล่นกับสัตวแพทย์เล่นกันเล่นหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม เนี่ย ก็เป็นหมาขี้เล่นตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะแล้วปกติผมอยู่บ้านเนี่ย เราทำอะไรเขาบ้างนะบางทีเราพาเขาไปอาบน้ำแล้วก็สักเดือนละครั้งหนึ่งแต่ว่าบางทีผมก็จะเอาน้ำหอมมาฉีดให้เขานะครับก็เป็นน้ำหอมคนนี่แหละครับนะแล้ววันนี้ผมก็จะเอามาให้เขาอีกตัวหนึ่งให้เขาเลือกด้วยว่าเขาจะเอาตัวไหนนะครับ ให้ดูก่อน ตัวนี้ Miss Dior นะครับ สำหรับผู้หญิงคนไหนที่ใช้อยู่นะตัวนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้เขาเลือกก็จะเปิดไว้ก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นของ นี่เลย Amouage Reflection Women นะครับ กลิ่นมันเป็นอย่างไรบ้างแต่ละตัว Amouage Reflect คือน้ำหอมเนี่ยผมไม่ใช่คนที่ทราบว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับไม่สามารถจำได้แล้วก็ไม่สามารถดมแล้วก็แยกกลิ่นได้เหมือนคนที่เขาสะสมน้ำหอมมากๆนะครับแต่ผมจะดมแล้วก็ รู้สึกว่าเราอยู่ในสถานการณ์ประมาณไหนมากกว่านะครับถ้า Amouage ตัวเนี้ย Reflection Women นะครับกลิ่นมันจะคล้ายๆมะลินะฮะมันจะเป็นมะลิที่ไม่ได้หอมอบอวลอะไรมากมายนะครับเป็นมะลิอ่อนๆนะครับก็จะเหมือนกับว่าเราอยู่ในสวนสีเขียวๆนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะสดชื่นเย็นๆแล้วก็มีกลิ่นมะลิลอยมานะครับประมาณอย่างนั้นเลยนะครับไอตัว Amouage ตัวนี้แล้วที่สำคัญคือ Amouage เนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ ติดสุดยอดจะทนเลยนะครับแล้วก็ฉีดแค่สเปรย์เดียวเนี่ยอยู่เลยถ้าไปฉีดหลายสเปรย์เนี่ยรับรองว่าปวดหัวแน่นอนนะครับงั้นก็ต้องระวังถ้าเราฉีดให้หมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจมูกไวกว่าเรานะครับดังนั้นเราก็ไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ ส่วนตัว Miss Dior เนี่ย Miss Dior ตัวนี้นะฮะมันจะเหมือนกับผู้หญิงที่ มีความสดใสมากๆแล้วฉีดแล้วจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความขี้เล่นสดใสน่ารักร่าเริงประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผมก็ใช้เองด้วยนะครับบางครั้งใช้น้ำหอมผู้หญิงเนี่ยลักษณะกลิ่นที่ออกมาจากตัวผู้ชายที่ฉีดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่ออกมาจากตัวผู้หญิงนะครับคือฉีดไปแล้วจะรู้สึกว่า เราเนี่ยมีความ เข้าถึงได้ง่ายนะครับไม่ได้รู้สึกว่า smart อะไรมากมายขนาดนั้นแต่จะรู้สึกว่าฉีดแล้วมันอารมณ์ดีนะครับ มีอารมณ์ดีตลอดเวลาประมาณนั้นเหมือนเมากัญชาไม่ใช่นะครับ ก็เป็นอารมณ์ดีเหมือนกับว่าเรามีความสุขนะครับเราฉีดตัวเนี้ยนะ แล้วก็วันนี้จะมาลองให้โรซี่เขาเลือกว่าเขาจะเอาอะไรปกติผมเลือกว่า เขาจะเอาอะไรก็จะเอามาให้เขาดมก่อนโรซี่ดมสิ เนี่ย ดมตัวนี้นะ แล้วก็ลองดู Amouage ดูว่าเขาจะเอาหรือเปล่า โรซี่เลือกตัวนี้ถามว่าผมรู้ได้ยังไงว่าเลือกผมวางไว้สักพักให้เขาดมๆนะเขาจะเลียนะครับ เขาจะเลียทีหนึ่งหรือ2ทีนะหรือไม่ก็อยากจะเลียมากกว่านั้นตัวนั้นเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าโรซี่มันจะเอาละนะครับจริงๆผมมีน้ำหอมให้โรซี่อีกหลายตัวเลยนะครับปกติก็จะไว้ในช่อง Member เท่านั้นผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าโรซี่เขาชอบอะไรแต่วันนี้เขาเลือกผมเลือกมาให้2กลิ่นเพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกามันเริ่มหน้าร้อนแล้วนะครับเราก็อยากจะได้กลิ่นอะไรที่มันใช้หน้าร้อนแล้วมันโอเคนะครับไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วผมฉีดตรงไหนของหมานะครับ ปกติผมจะฉีดไม่หลังคอก็ตรงก้นของเขานะครับแค่นั้นเองแค่สเปรย์เดียวหรืออย่างมากก็2สเปรย์แต่เนี่ยคือต้องสเปรย์เดียวเพราะว่า Amouage อย่างที่บอกว่า มันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับหนักไม่ว่าจะกลิ่นไหนก็ของมันก็แล้วแต่มันหนักทุกกลิ่นนะครับดังนั้นมันเป็นน้ำหอมที่มันแพงนะครับแต่มันประหยัดเพราะเราฉีดแค่ครั้งเดียวสเปรย์เดียวอยู่เลยนะครับกับคนก็เหมือนกันอย่างมากก็2สเปรย์ไม่ต้องมากกว่านั้นแล้วนะครับยี่ห้อนี้ นะครับ ใช่ไหม มาโรซี่ เดี๋ยวเราฉีดไว้ข้างหลัง หันหลังมา ฉีดไว้หลังคอตรงนี้ที่หนึ่งเพราะว่าหลังคอเนี่ยเขาจะเลียไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลียอะไรเข้าไป ฉีดไปละ เรียบร้อย1สเปรย์หมาหอมเลยนะครับนี่ หมาหอมเลย ฮัลโหล แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาเขาไปเดินเล่น นะครับใช่ไหม นี่ปกติผมก็จะชอบเอาเขามาอุ้มอย่างเงี้ยนะครับอุ้มเหมือนกับ อุ้มเด็กอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะชอบให้เกาพุงตรงเนี้ย จริงๆ ก็นี่เลยเขาก็จะชอบมาอยู่กับเรานะครับเพราะว่ามันอบอุ่นนะครับเรามาเกาพุงให้เขาหมาก็จะชอบอย่างเงี้ยนะใช่ไหม Kiss Rosie Good girl แล้วก็อันนี้จะเป็น สิ่งที่ผมเอาไว้ใช้ออกกำลังกายได้นะครับเพราะว่าโรซี่เนี่ยหนักประมาณ 7-8 โลนะครับแต่ว่า คนที่เคยถือดัมเบลกับถือของที่มันใหญ่กว่านั้นที่หนักเท่ากันจะรู้สึกว่าของที่มันใหญ่กว่ามันหนักกว่านะครับเพราะการกระจายน้ำหนักมันไม่เท่ากันดัมเบลมันกระจุกตัวอยู่ในก้อนเหล็กก้อนเล็กๆนะครับแต่ถ้า ผมยก ดัมเบลที่หนัก8กิโลกับยกหมาที่หนัก8กิโลเนี่ยผมรู้สึกว่าหมามันหนักกว่านะครับ ใช่ไหม เนี่ยปกติเราก็จะเอาเขามาแล้วก็สควอตได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้ในการออกกำลังกายได้ก็หมาเขาก็ชอบเลยเหมือนกันมีคนมาเล่นด้วย ใช่ไหมโรซี่ เนี่ย แล้วก็ถ้า เราเกาหูเขาเนี่ยเขาก็จะชอบนะ โรซี่ นี่ไหม เนี่ยถ้าเขาชอบเขาจะทำเสียงคลืดคลาดคลืดคลาดแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็แรกๆก็ไม่รู้หรอกว่ามันชอบหรือมันไม่ชอบแต่พอมันทำแล้วมันก็พอเราไม่ทำต่อมันก็จะเอามือมาไล่ตีเรานะครับบอกว่าให้เรา จับนะครับหรือบางครั้งเราเล่นมือถือนานๆอย่างเงี้ยมันก็จะเอามือมาแปะมือถือแล้วก็บอกว่าเออเลิกเล่นได้แล้วอะไรเงี้ย ใช่ไหมให้มาสนใจหมาแทน โรซี่2 ขวบแล้ว แก่แล้วเนี่ยใช่ป่ะไม่แก่ยังเป็นแค่หมาวัยรุ่นอยู่ เป็นหมาวัยรุ่น เดี๋ยวเราก็ต้องเอาเขาไปเที่ยวต่อแล้วครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับเอามาให้ดูเล่นเฉยๆว่าโรซี่เป็นยังไงโรซี่ บ๊ายบาย โรซี่บ๊ายบาย บ๊ายบายไปละ